สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอาจารย์พลเลขเด็ด ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุด เลขเด็ดเจ๊ฟองเบียร์ปล่อยแล้ว รีบหาไว้ก่อนหมดในพริบตา มาถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้าแม่ใบ้หวยคนดัง อย่างเจ๊ฟองเบียร์ได้ออกมาปล่อยเลขเด็ด เอาใจนักเสี่ยงโชค ลุ้นรวยสลากกินแบ่งรัฐบาล ให้แนวทางเลขเด่นที่ควรจะเน้นเป็นพิเศษ คืออะไรบ้างมาดูกันเลย รัฐบาลไทย มีเลขเด็ดดังนี้ครับสำหรับวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฟัน ห้าห้า เลขสองตัวเด็ดๆ มีดังนี้ ห้าเก้า ห้าหก ห้าแปด เลขเด็ดๆ เม็ดเดียวได้แก่ ห้าศูนย์ แปดศูนย์ห้า เก้าห้าเจ็ด แปดสี่ห้า ทั้งหมดนี้นะครับก็คือเลขเด็ดนะครับที่เจ๊ฟองเบียร์นั้นได้ออกมาให้ในงวดวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนใครได้เลขเด็ดอะไรกันมานะครับ ก็ฝากแชร์กันใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ สำหรับงวด สอง พฤษภาคม หกหก
ความคืบหน้าล่าสุด ปรางทิพย์ให้หวย งวด สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จุดเลขธูปสามตัวชัดๆ ลุ้นรางวัลใหญ่เลขธูปปรางทิพย์ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แนวทางหวย งวดนี้ ปล่อยเลขเด็ดจากธูปพร้อมแจกเลขสามตัวให้กับแฟนคลับในไลฟ์สด บอกเลยว่าโอกาสทองเข้ามาแล้ว เข้ารางวัลสูงมาก ได้เวลาเสี่ยงโชคครั้งใหม่สำหรับเหล่าคอหวยประจำงวดประจำ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยคราวนี้จะพาไปส่องเลขธูปของปรางทิพย์ลูกสาวซาตานที่เปิดให้ได้เห็นกันแบบชัดๆ ทั้งสามตัว ทั้งนี้ปรางทิพย์ยังใจดีบอกใบ้แนวทางหวย สองตัว สามตัวในไลฟ์สด ให้เหล่าผู้มีจิตศรัทธาได้ลองแสวงโชคกันอีกด้วย ว่าแล้วจะมีเลขเด็ดอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ ถือเป็นอีกหนึ่งสำนักใบ้หวยเจ้าดังที่หลายคนให้ความเชื่อมั่นสำหรับปางทิพย์ลูกสาวซาตาน ซึ่งได้ออกมาใบ้หวยให้ได้หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลตามกันทุกงวด โดยในงวดนี้มีทั้งเลขเด่นน่าซื้อ และเลขที่ได้จากธูปดังนี้ เลขธูป แปด สอง แปด เลขสองตัวได้แก่ แปด สอง สอง แปด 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 เลขเด็ดในไลฟ์สด เก้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ สอง แปด เก้า ทั้งนี้นะครับหลายคนที่เห็นเลขชุดดังกล่าวนั้นก็ได้นำมาพินิจพิจารณาก่อนเอาเลขกลับอีกรอบเพื่อกระจายความเสี่ยงโดยหวังว่าจะมีโอกาสถูกรางวัลมากขึ้น งานนี้หลายคนค่อนข้างจะเชื่อมั่นว่า เลขธูปและเลขเด็ดอื่นๆของปรางทิพย์ จะนำโชคลาภความมั่งคั่งมาให้เนื่องจากงวดของ เมื่อ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปรางทิพย์ได้ใบหวยไว้อย่างแม่นๆ ราวกับจับวางซึ่งตอนนั้นเธอได้ให้เลข เจ็ดสาม ไว้ตรงกับลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งที่ออกมาเป็นเลข ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สาม อย่างพอดิบพอดี สำหรับใครที่หวยในงวดนี้ไม่รู้จะซื้อเลขไหนสามารถนำเลขธูปและเลขเด็ดที่ปรางทิพย์ลูกสาวซาตานนำมาแจกไปซื้อเพื่อลุ้นรางวัลในวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันได้เลยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดคอหวยไม่พลาดแห่ส่องเลขเด็ดทะเบียนรถลุงตู่ลุยหาเสียงอุตรดิตถ์ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาประธานคณะกรรมการกำหนดยุทธศาสตร์และนโยบายพรรครวมไทยสร้างชาติพร้อมแกนนำพรรคและคณะ เดินทางมาที่อำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อช่วยผู้สมัครสสของพรรคหาเสียงท่ามกลางประชาชนมาต้อนรับหลายพันคนโดยชาวบ้านและคอหวยไม่พลาดที่จะส่องเลขทะเบียนรถของลุงตู่ที่ใช้ในการลงพื้นที่หาเสียงช่วยผู้สมัครสสอุตรดิตถ์ในครั้งนี้คือรถโตโยต้าอาพาธสีดำหมายเลขทะเบียน หนึ่ง ขส แปดเจ็ด กรุงเทพมหานคร บิ๊กตู่ขึ้นเวทีปราศัยอำเภอท่าปลาถิ่นสรัญวุฒิสรัญเกตขอเสียงสนับสนุนผู้สมัครสสพรรครวมไทยสร้างชาติ อ้อนคนอุตรดิตถ์ขอให้เลือกทั้งสามเขตเลือกตั้งเพื่อให้ได้เสียงข้างมากเข้าไปทำงานต่อย้ำอีกไม่กี่วันถึงวันเลือกตั้งขอให้ไตร่ตรองให้ดีถ้าเดินผิดจะนำพาประเทศชาติไปในทางที่ผิด พลเอกประยุทธ์ปราศัยว่าดีใจที่เห็นความเป็นหนึ่งเดียวกันของคนอุตรดิตถ์ขอให้ชาวอุตรดิตถ์ช่วยกันดูแลประเทศชาติต้องรวมใจเป็นหนึ่งเดียวกันร่วมใจทำงานกับพรรครวมไทยสร้างชาติและที่ต้องฝากไว้ก็คือชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์เป็นสิ่งสำคัญต้องช่วยกันรักษาไว้วันนี้ตนนั้นได้เห็นน้ำใจไมตรีของคนอุตรดิตถ์จึงขอฝากพรรครวมไทยสร้างชาติไว้ในอ้อมใจคนอุตรดิตถ์ มีสามเขตเลือกตั้ง ต้องได้สสทั้งสามคนขอให้คนอุตรดิตถ์ รวมพลังกันกับพรรครวมไทยสร้างชาติเพราะการดำเนินการในสภานั้นจะต้องได้เสียงข้างมากเพื่อเข้าไปทำงานต่อหลังจากทำมาแล้วถ้าได้เสียงมากก็จะทำต่อได้ง่าย